สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้นำมาอีกแล้วนะฮะ ใครที่บอกว่าให้ผมหานะครับ พลาดคันที่แล้วนะครับ คันนี้ผมเอามาแล้วนะครับ Mercedes-Benz E300 Bluetech Hybrid W212 Facelift นะครับ คันนี้รถปี 14 เอาไปเลย 999,000 บาท รายละเอียดตัวรถตามไปดูครับ มาแล้วนะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้ววันนี้ผมนำมาแล้วนะครับ Mercedes-Benz E300 นะฮะ สีเทาบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยนะครับ รถสวยจัดเลยนะฮะ เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยตัวไฟหน้านะครับ เป็นระบบ LED Intelligent Light System ของ Mercedes เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟ LED ที่เป็นลักษณะของไฟ Daytime Running Light เนี่ยอยู่ครบหมดทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ ตัวไฟหน้าเป็นระบบ LED เรียบร้อยนะครับ สามารถสาดนะครับ หรือว่ากระดุกกระดิกเนี่ยตามตัววงเลี้ยวของพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตัวกระจังหน้าเดิมโรงงานนะครับ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม 2 เส้นแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับดาวโลโก้ของ Mercedes ดาวใหญ่นี้ แล้วก็มีโลโก้ของ Mercedes ฝังอยู่บนฝากระโปรงนะครับ เป็นดาวจมเรียบร้อยนะครับ กันชนหน้านะครับ เป็นกันชนหน้าที่มีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะด้านหน้าถึง 6 จุดเลยดีกว่านะฮะแล้วก็ในส่วนของคิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ รถสวยสุดๆเลยนะฮะมาตามไปดูทางด้านข้างของตัวรถครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ รถนะครับมาพร้อมกับแม็กของ AMG ขอบ 19 นะครับ รัดด้วยยางปี 20 ของโยโกฮาม่าด้วย คิดดูนะฮะ ตัวยางเนี่ยมีคุณภาพมาก ๆ เลยนะครับโยโกฮาม่านะฮะ ได้ยางปี 20 เรียกว่าหายห่วงไปยาวๆเลยนะฮะ ตามมาอีกหน่อยนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ พับเปิดปิดได้หมดทุกอย่างนะครับ เป็นลักษณะของ C shape แบบนี้นะครับ ตัวไฟของเขาเป็นลักษณะแบบ LED ส่องสว่างเรียบร้อย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบโครเมียมคิ้วกระจกต่างๆนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วย เปิดปิดได้นะครับ เปิดได้ล็อกนิ้วสัมผัสล็อกเรียบร้อย ตรงนี้ใช้งานได้ครบเลยนะครับ ตามไปดูทางด้านหลังของตัวรถครับ มาถึงทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ ก็เริ่มจากตัวหนังสือของ Bluetech Hybrid ตรงนี้อยู่ครบโลโก้ Mercedes นะครับ รวมถึง E300 อยู่ครบหมดนะครับ โคมไฟหลังนะครับ เป็นลักษณะแบบ Full LED เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยทุกอย่างใช้งานได้ครบปกติหมดทุกอย่างนะครับ คิ้วโครเมียมฝากระโปรงหลังไม่มีรอยแตกเลยนะ ตัวกันชนท้ายของเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังถึง 6 จุดหน้า 6 จุด หลัง 6 จุด เรียกว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ปลายท่อคู่จาก Mercedes รวมถึงคิ้วโครเมียม สวยงาม 100% เลย มาดูในส่วนของ กระโปรงท้ายนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับตัวโช้คใช้งานได้ปกติตัวนี้ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วสามารถเปิดปิดได้จากตัวรีโมทนะครับหรือว่าหนีบเอานะครับก็เปิดปิดได้หมดด้านหลังนะครับโอ้โหห้องใส่สัมภาระเนี่ยกว้างขวางมากๆมากจริงๆนะครับคนเนี่ยเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือของต่างๆที่มีลักษณะที่ใหญ่พอสมควรเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยนะครับภายในคันนี้นะครับถาดท้ายของเขานะครับเปิดมานะครับส่วนของหลุมอะไรต่างๆนะครับแม่แรงทุกอย่างนะครับปั๊มลมยางนะครับทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยนะฮะรถสวยจริงๆนะครับคันนี้ขอบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในของเจ้า E300 คันนี้ตามไปดูครับ เข้ามาถึงภายในตัวรถของเจ้า E300 Bluetech Hybrid นะครับมาจากแผงประตูก่อนเลยนะครับแผงประตูนะครับสวยมากนะครับตัวนี้เป็นลักษณะของสีอลูมิเนียมนะครับก็ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะตัวเบาะของเขาเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าเต็มตัวเลยไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนพนักพิงเบาะรองนั่งทุกอย่างใช้งานได้ครบมาพร้อม memory นะครับจดจำบันทึกตำแหน่งการนั่งเนี่ยได้ถึง3ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับล็อกรถปลดล็อก central lock ใช้งานได้หมดสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นปุ่มของกระจก4บานออโต้นะครับทุกอย่างไม่มีลอกล่อนรวมถึงปุ่มสั่งงานของกระจกมองข้างตรงนี้ใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับ Logic 7 ให้เสียงใสมากๆนะครับฟังแล้วไพเราะสุดๆเลยนะฮะด้านขวาของผมจะเป็นในส่วนของเปิดปิดไฟหน้านะมีออโต้ให้เรียบร้อยแล้วรวมถึงตัวนี้ได้ push start เรียบร้อยด้วยนะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบพวงมาลัย AMG ตูดตัดนะครับก็ multifunction นะครับทุกอย่างสัญลักษณ์ชัดเจนไม่มีลอกล่อนเลยนะครับด้านหลังของพวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของ paddle shift นะครับสามารถ shift up shift down ได้นะครับเล่นเกียร์ได้นะครับเกียร์ย้ายจากตรงกลางมาอยู่ด้านหลังของพวงมาลัยแล้วเป็นเกียร์คอนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับเข้าใจง่ายแล้วก็เล่นง่ายมากๆนะครับตัวเกียร์นี้เป็นเกียร์แบบ7 speed G-Tronic เรียบร้อยนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของกั้นไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ cruise control ต่างๆรวมถึงพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับเข้าออกได้4ทิศทางเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ครบเลยเลขไมล์วันนี้ที่ผมรีวิวนะครับ 86,000 กว่ากิโลเท่านั้นเรียกว่าสดใหม่ๆซิงๆเลยนะฮะช่องแอร์นะครับด้านหน้ามีถึง4ช่องขวาซ้ายอย่างละ1ตรงกลาง2ช่องมาพร้อมกับนาฬิกากลางจาก Mercedes นะมาถึงส่วนของหน้าจอมัลติมีเดียนะครับก็สามารถเล่นได้หมดนะไม่ว่าจะเป็น FM AM นะครับ CD วิทยุทุกอย่างใช้งานได้ครบรวมถึงต่อเชื่อมนะครับบลูทูธได้ด้วยนะฮะคันนี้มาครบเลยนะครับคอนโซลวิทยุปุ่มไม่มีลอกล่อนทุกอย่างนะครับอยู่ครบเลยด้านล่างจะเป็นในส่วนออปชันเบาะอุ่นนะครับซึ่งเราอยู่ประเทศไทยนะคงไม่ได้ใช้ออปชันนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีมาให้ครบเลยม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับรวมถึงพับหัวหมอนด้านหลังใช้งานได้นะครับ park sensor นะครับเปิดปิดได้ใช้งานได้ปกตินะครับระบบแอร์ของเขานะครับก็เป็น Dual Climate สามารถปรับองศาได้อิสระซ้ายขวานะครับตรงนี้ใช้งานได้ครบตรงกลางมี power outlet มา 1 ช่องนะครับ12 โวลต์สามารถชาร์จแบตได้วางแก้ว 2 ใบซ้ายขวานะฮะในส่วนของปุ่ม command ต่างๆตัวหน้าจอตัวปุ่มใช้งานได้เป็นปกติไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น Favorite Back Cancel ตรงนี้ใช้งานได้หมดกดตรงกลาง Enter เข้าไป ใช้งานได้ครบเลยนะฮะ โหมดการขับขี่มี 3 โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Eco Sport และ Manual นะครับ Manual ก็ใช้ Paddle Shift อย่างเดียว สามารถลากรอบไปถึง Red Line ได้ทำให้รถเนี่ยรีดกำลังสูงสุดได้เลยนะฮะ เก๊ะกลางนะครับ เก๊ะกลางสามารถใส่ของได้จำนวนหนึ่งเยอะพอสมควรนะครับ กระเป๋าตังค์ใบใหญ่กระเป๋าพกพาใบเล็กๆ สามารถใส่เข้าไปได้ มีช่องเสียบ USB ให้เรียบร้อยนะฮะ ด้านบนของเขาคันนี้มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ บานใหญ่เลยนะครับ เปิดปิดได้ปกติแล้วและก็จะมีตัวม่านกรองแสงให้อีก step หนึ่งด้วยกันว่าเผื่อว่าใครจะร้อนนะฮะ เสร็จแล้วสำหรับด้านหน้านะครับ คร่าวๆ เดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังดูว่ามีความสะดวกสบายขนาดไหนตามไปดูครับ มาถึงด้านหลังของตัวรถนะครับ ก็รถเป็น E-Class นะครับ ก็ด้านหลังก็จะสะดวกสบายแบบนี้นะครับ Leg Room Head Room เหลือพื้นที่เยอะมากๆนะครับ เดินทางไกลไม่ว่าจะใกล้หรือไกลผมคิดว่าคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอนนะครับ ด้านขวาของเขาจะมีม่านข้าง ซึ่งตัวม่านข้างไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลย ม่านข้างสวยมากๆเลยนะฮะเปิดปิดได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ ตรงกลางนะครับช่องแอร์มาพร้อมกับช่องแอร์2ช่องแยกอิสระกันเลยซ้ายขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องนะครับชาร์จแบตนะครับ power outlet 12 โวลต์มาครบเลยนะฮะ ตรงกลางอีกสักนิดนึงในส่วนของที่เท้าแขนก็มาให้นะฮะ ช่องเก็บของมาครบเลยสะอาดสะอาดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วไม่มีรอยแตกหักใช้งานได้เป็นปกติเลย รถสวยจริงๆนะครับ ก็ใครที่มองอยู่บอกแล้วว่าอย่าช้าและอย่าพลาดนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องเจ้า E300 ตามไปดูครับ มาครับเรามาดูตัวห้องเครื่องเจ้า E300 คันนี้ดูนะฮะ เปิดมาแล้วนะครับ ก็ขอสังเกตก่อนนะน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีรอยแต้มรอยขันน็อตเลย ไม่มีเลยนะครับ ตัวแผ่นกันความร้อนอยู่ครบจากโรงงาน ผมให้แผ่นกันความร้อน 100% นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยสกปรกทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ 2,200 ซีซีดีเซลบวกพลังงานไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับ พละกำลังเหลือแน่นอนนะครับ แก้มข้างน็อตแก้มข้างเดิมนะครับ ไม่มีรอยขันเลย ซ้ายขวาสวยกริบเลยนะครับ เม็ดอาร์ครอยดอทต่างๆ ทุกอย่างครบนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่เคยมีการชนหรือว่าขันตรงไหนออกเลย คานหน้าเดิมโรงงาน คานล่างสวยเดิมมากๆนะครับ ท่อยางต่างๆนะครับ แม้กระทั่งตัวท่อสายของระบบไฮบริดนะครับ เดิมสวยไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะฮะทุกอย่างสดใหม่มากจริงๆนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยเดาได้เลยว่าดูแลรถอย่างดีมากๆเลยนะก็เอาเป็นว่านะครับใครที่สนใจนะครับ พลาดไม่ได้จริงๆนะฮะ E300 Bluetech Hybrid นะครับ รถปี 2014 นะฮะ ราคาเปิดไว้ที่ 999,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 999,000 บาท ใครสนใจโทรมาเลยนะฮะ 095 000 5555 095 000 5555 และช่วยติดตามด้วยหน้าเพจรวมถึง YouTube นะครับ AB Premium Motor มีรถมารีวิวแบบนี้ให้ดูทุกวัน ใครสนใจมาดูที่หน้าเต็นท์เส้นกาญจนาภิเษกเลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะมาไม่ถูกโทรมาได้เลย ฝากไว้ด้วยกับเจ้า E300 คันนี้ คิดว่าลูกค้าที่ติดตามเราอยู่หลาย ๆ คนที่พลาดกับคันที่แล้วๆมา คันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ รอรับสายตลอด 24 ชั่วโมงวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.